จริงๆต้องบอกโดยรวม concept ของการเยียวยารักษาตัวเองสิ่งที่จะสำคัญจริงๆแล้วคุณต้องมีให้มากๆคือการให้เวลากับตัวเองให้เยอะๆให้โอกาสคนอื่นแล้วอย่าลืมให้โอกาสตัวเองด้วยเราจะอาจจะทำไม่ได้ตอนนี้อะเราอาจจะทำได้ตอนไหนก็ไม่รู้อะแต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากันเราไม่กล้าพูดเต็มปากว่าเราเข้าใจเราใช้คำว่ารับรู้อะไรแบบนี้มาคล้ายๆกันละกันมันไม่ใช่ว่าตัวเราเองไม่ burnout ไม่เครียดนะแต่เราอยู่ในสภาวะที่เหมือนอยู่ปากเหวตลอดเวลาจนชินจากเดิมทีเราอาจจะแบบลื่นลงมาในเหวเรียบร้อยแต่อาจจะมีกิ่งอะไรบางอย่างเกี่ยวเสื้อเราไว้อยู่เราไม่รู้หรอกว่าเสื้อเราจะขาดตอนไหนเราไม่รู้หรอกว่าเราจะร่วงไปเมื่อไหร่ณจุดหนึ่งจากเดิมทีเรามองก้นเหวเราก้มอย่างเดียวณวันหนึ่งอยู่ๆเราเมื่อยเราเงยหน้าขึ้นมาเรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วเราอยู่ห่างจากปากเหวเท่าไหร่
อืม อืม
กิ่งไม้นี้มันอยู่สภาพไหนเราสามารถดึงตัวเองขึ้นจากเหวได้หรือเปล่าถ้าคุณร่วงแล้วคุณยังเงยหน้ากลับขึ้นมาได้คุณมองกลับขึ้นมาที่ปากเหวได้ต่อให้คุณร่วงไปสักกี่รอบคุณก็ยังจับมันยืนบนปากเหวได้อยู่เหมือนเดิม